โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุดรธานี จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา Team Building Happiness Active Learning ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้องค์กรบริหารจัดการ
คณะครูและบุคลากร
โดยใช้หลักสัมพันธภาพแห่งความสุข ให้คณะครูมีทักษะในการสร้างแรงบันดาลใจ สร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นแก่ผู้เรียน เป็นที่ปรึกษา เป็นพื้นที่ปลอดภัยแก่ผู้เรียน
มาโตมาอายุสมองและร่างกายเขาสัมพันธ์กัน หรือสมองอาจจะดีกว่าเร็วกว่าอายุเขา เพราะฐานการเกิดและภูมิที่เขามามันต่าง แต่ถ้าเมื่อไหร่ครูมีหลานไม่เรียนมาที่อยู่ตามบ้านนอกคอกนาเรา ที่เขาขาดโอกาสและได้โอกาสเกิดมาไม่เคยเห็นแม่ เกิดมาไม่เคยเห็นพ่อ เกิดมาไม่เคยเห็นทั้งพ่อและแม่ ผมอยากให้เราไปดูเขา ช่วยเขา วันหนึ่งพอเขาโตขึ้น สามารถหาเลี้ยงชีพ
การจัดอบรมครั้งนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่ง จากท่านดอกเตอร์สมใจวิเศษทักษิณ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธี ได้รับเกียรติจากคณะวิทยากรที่มากความรู้ความสามารถ ถ่ายทอดแนวทางการจัดกิจกรรม จากสถาบันไตรอะคาเดมี่ นำทีมโดยท่านว่าที่ร้อยตรีอภิรักษ์ฤทธิยา ผู้อำนวยการสถาบันไตรอะคาเดมี่ สร้างทีมแห่งความรักเกิดการทำงานที่งดงามภายในองค์กร เกิดสัมพันธภาพ สร้างเป้าหมาย มองเห็นเป้าหมายเดียวกันในการทำงาน โดยจะต้องเกิดจากชุดความคิดที่งดงาม ทีมผู้บริหารและองค์กร สร้างสภาพแวดล้อมที่สบายใจ และพร้อมในการทำงาน เพื่อประสิทธิผลของงาน และสร้างความสำเร็จ โดยอยู่ภายใต้การทำงานเป็นทีมที่เข้มแข็ง และพร้อมที่จะพาองค์กรไปสู่ความสำเร็จ
ความอดทนและความเสียสละ ที่มาวันนี้และที่จะมาวันพรุ่งนี้ครับ ขอบคุณครับ
เรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า น้ำก็เปรียบเสมือนกับชีวิตของสิ่งมีชีวิตเนาะ เหมือนสิ่งมีชีวิต ถ้า
มีผู้เข้าร่วมโครงการอบรมในครั้งนี้ ประกอบด้วย ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุดรธานี จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน
โมงเสร็จหรือยัง
งานถึงไหนแล้ว งาน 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 งานเอาถามงานก่อน ไม่ผมไม่ถามสุขภาพสักคำครับ สอง ใครเสียงดังขอให้เจริญเจริญไม่มีอย่างที่สุดครับพร้อมนะสอง สาม สาม สี่ ใคร ใคร ไม่มีไหวพริบ อ่าสังเกตจากการมาเรียนโอเค มาเรียน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มาเรียน ความรวดเร็วอะไรครับมีสิบลงแผ่นครับ ห้าสี่สามสองหนึ่งมาอีกสิบลงแผ่นครับ ล็อกต่อไปคะแนนไม่จำกัดครับขึ้นอยู่กับความสามารถและความสามัคคีของ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นการเข้มเข้มแบบในแนววิชาการแต่จริงๆแล้วความสุขมันเกิดขึ้นที่เราร่วมกันทุกคน ข้อแรกนะคะได้เรียนรู้อะไรบ้าง การใช้ชีวิต กับทีมงานค่ะ นี่คือสิ่งสำคัญ การใช้ชีวิตอย่างไรกับทีมงานให้มีความสุขเพราะเมื่อทุกคนมีความสุขงานจะออกมาอย่างมีคุณภาพค่ะ ข้อที่สองค่ะ จะนำสิ่งใดไปใช้กับนักเรียน Student Group Work ค่ะ สิ่งนี้สำคัญ เมื่อนำไปช่วยนักเรียนให้เขาได้เป็นทีมได้เป็นกลุ่ม ผลการเรียนย่อมดีขึ้น
ได้เห็น ซึ่งเราอยากละลายพฤติกรรมมานานแล้วนะคะ ก็ได้ ได้เห็นจิตใจได้เห็นความความดีของกันนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็อยากขอบคุณท่านผู้บริหารแล้วก็เพื่อนครูทุกคนที่วันนี้ก็ได้แสดงความจริงใจต่อกัน
วันนี้ต้อง ต้องขอชื่นชมโรงเรียนเตรียมพัฒน์อุดรธานีที่จัดให้มีการประชุมพัฒนาศักยภาพ ครูและบุคลากร ในการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็เป็นไปตามทิศทางนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการว่าเรียนดีและมีคุณธรรม หรือเรียนดีและมีความสุข ถือว่าเป็น keyword ที่มีความสำคัญมีความจำเป็นว่า การที่เราจะพัฒนาองค์กรหรือพัฒนาผู้เรียนหรือห้องเรียนใดๆก็ตามแต่ ให้มีคุณภาพในความสุขเป็นตัวแปรต้น การที่คณะครูได้มาประชุมร่วมกันในวันนี้ได้เรียนรู้วิธีคิด ได้ปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์ กระบวนการทำงานว่าจะทำยังไงจะเสริมสร้างพลัง บวกและพลังดีๆให้กับองค์กร ถ้าผอ.คิดดีครูคิดดี ยังไงนักเรียนก็คิดดี ถ้าทุกคนเป็นสนามพลังบวก และคนทุกคนในองค์กรนั้นเป็นสนามพลังบวกยังไงองค์กรก็เป็นสนามพลังบวก ยังไงนักเรียนก็จะเรียนดีมีความสุขและก็ส่งผลต่อครอบครัวที่มีความสุข ผมเองในฐานะผู้ตรวจต้องขอขอบคุณท่านผอ.ชนาวุฒิทีมงาน รองผู้อำนวยการโรงเรียนและบุคลากรทางการศึกษาที่ ได้ให้โอกาสมาพบปะพูดคุยและแลกเปลี่ยนในวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ